ร้องมาตั้งหลายเพลงแล้วยังไม่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยนะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะกับงานดีๆแบบนี้นะคะเก้าเส้นทางเก้าตำนานมรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทยนะคะวันนี้ค่ะงานดีๆแบบนี้ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงวันนี้นะคะเป็นหน้าที่ของหญิงธิติการนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะไปยังกรมการพัฒนาชุมชนนะคะที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาและให้หญิงได้มาทำหน้าที่ในวันนี้ได้มาร้องเพลงให้กับทุกท่านได้ฟังกันด้วยนะคะเดี๋ยวมาทวนเพลงกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าวันนี้เนี่ยเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรไปบ้างแล้วนะคะก็ร้องเพลงจันเนาะเพลงกอดฉันนะคะไม่มีเธอจะบอกรักใครแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ลืมเสียเถิดนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าหญิง หญิงร้องเพลงช้าไปสี่เพลงแล้วหญิงรู้สึกอยู่ในใจว่าตอนนี้ทางบ้านเนี่ยต้องอยากจะลุกขึ้นมาเต้นแน่นอนนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาขยับกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะสนุกสนุกในสไตล์ของหญิงธิติการกันดีกว่ากับเพลงนี้มาเลย รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม อ้าวรักบางคราวพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป คำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราวพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป อ้าว รักคือดวงจันทร์ รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอัน ร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป คำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราวพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป หมดกำลังใจจะไปรักเธอคนหลอกลวง ให้ฉันตกห่วงเหวลึกสำลักตาย ดีกว่าได้เห็นหน้าเธอคนหลายใจ สะสมเอาไว้เป็นความพอใจของเธอ หมดกำลังใจจะไปรักเธอคนมีเล่ห์เหลี่ยม ฉันจำต้องเจียมแม้ใจจะมองตา ต่อแต่นี้คิดว่าไม่มีเธอ บาดแผลจะเออฉันเองจะขอยอมทน ไม่มีวันที่สองเราประนีประนอม หล่อแล้วลง รอมชอบหัวใจกันได้ ต่ ต่อแต่นี้ไม่มีความรักให้ใคร สาบหัวใจทั้งดวงอุทิศให้เธอ หมดกำลังใจจะไปรักเธอคนหลอกลวง ให้ฉันตกห่วงเหว สำลักตา ดีกว่าได้เห็น หน้าเธอคนเล่าใจ สะสมเอาไว้เป็นความพอใจของเธอ หมดกำลังใจจะไปรักเธอคนมีเล่ห์เหลี่ยม ฉันจำต้องเจียมแม้ใจจะมองกัน ต่อแต่นี้ คิดว่าไม่มีเธอ บาดแผลจะเออฉันเองจะขอยอมทน ไม่มีวันที่สองเราประนีประนอม ลาแล้ว รอมชมหัวใจกันได้ ต่อแต่นี้ ไม่มีความรักให้ใคร สาบหัวใจทั้งดวงอุทิศให้เธอ